มองอะไรครับเห็นมองหลายรอบแล้ว
ผมมองเห็นสาวอ่ะพี่สวยดีครับ
อ๋อนั่นเมียกูเปลี่ยนมองหลายรอบแล้ว
มองไม่ได้เหรอพี่
อ๋อไม่ได้เมียกูกูมองได้คนเดียว
ขอจีบเมียพี่ได้ไหม
อ้าวไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูต่อยแม่งเลย
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวกูต่อยแม่งเลยกูเห็นมองหลายรอบแล้วเนี่ย
โอ้ ผมก็มองเป็นธรรมดาเลยผู้ชายก็ต้องมองผู้หญิงเลย
อ๋อ เอาไปมองเมียมึงนู่น
ฮะ
เอาไปมองเมียมึงอยู่บ้านนู่น
ผมอยากมองเมียพี่อ่ะ
โอ้ยเมียกูกูมองได้คนเดียว
ใช่ไหม
อืม
แล้วผม ขับรถผ่านผมมองไม่ได้เลยอย่างนี้
ไม่ได้ไม่ได้ กูไม่ให้มอง
เอาทำไม
นี่หน้าบ้านกู
เอา แล้ว ไม่ให้ผมขับผ่านหน้าบ้านยังไงนี่ ฮะ
ก็ขับผ่านได้แต่ไม่ต้องมอง
มองทางได้ไหม
มองได้แต่ห้ามมองหน้าบ้านกู
เอา เอาอย่างนี้ผมก็ ผมก็มองกระจกไม่ได้ดิมันเห็นบ้านพี่อ่ะ
ก็มึงขับผ่านเฉยๆกูไม่ว่าแต่มึงอย่ามองหน้าบ้านกูกูเห็นมองหลายรอบแล้วกูคิดว่ามีปัญหาอะไรที่แท้มองเมียกู
อ๋อ อ๋อครับ
เดี๋ยวกูใส่แม่งเลย
อ๋อผมขอขอโทษครับพี่ ว้า ผมงั้นผมขอทำงานก่อนเด้อครับผมไม่อยากมีเรื่องหรอกผมวิ่งบ้านนี้นะ
เออ เออ
ครับ ครับพี่